เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ในช่วงหยุดยาวคริสต์มาสอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องมาเล่นเกมอะไรที่มันเกี่ยวกับคริสต์มาสเลยใช่ไหมล่ะฮะ เฮ้อทำไมภาพมันกลายอย่างนี้เนี่ย โอเคผมกราบสวัสดีฮะวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะ วันนี้ ใครหยุดยาวช่วงคริสต์มาสบ้าง ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ เออเพราะงั้นเนี่ย ผมก็เลยได้ไปเจอเกมหนึ่งมา เป็นเกมที่มีชื่อว่า Meet Santa กูจะได้เจอซานต้าเหรอ เออแต่ถ้ามาดูช่องผมเนี่ยคุณต้องรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่เกมแนวธรรมดาแน่นอนครับต้องเป็นเกมแนวผีไม่ใช่เกมแนวแปลกๆแน่นอน เพราะงั้นเนี่ย ไปดูกันเลยดีกว่า มีโหมด normal กับโหมดอะไรอะ pixelate เหรอ What เอาภาพเหรอสไตล์ภาพเหรอเอา normal แล้วกัน กด G เพื่อเปลี่ยนสไตล์ได้ตลอดเวลา คิว อี เพื่อไปต่ออ๋อฮะ คาปิบาร่าฟอร์สคุณคุณนะเนี่ยค่ายนี้ผมจะได้ว่าเคยเล่นเกมเขาอยู่ โอ้ กด Q เพื่อเล่นฮะพอแล้วกด Q เพื่อตกลงกด E เพื่อย้อนกลับอ่ะ กด G เพื่อเปลี่ยนสไตล์ไหนว่าไม่เห็นเปลี่ยนเลย วันนี้เป็นวัน ที่ผมรอมานานตลอดเวลา อ่ะฮะ ดูเหมือนกับว่าซานต้าจะเป็นไอ้หนุ่มแก่ที่อยู่ในชุดสีแดงใช่ไหมล่ะอือฮึ หรือว่าบางทีเขาอาจจะไม่เหมือนกับที่เคยเห็นอาจจะดู เป็นพ่อมดหรือว่าอะไรที่อยากมากกว่านี้หรือเปล่าดูวิเศษมากกว่านี้ ช่างมันเถอะพ่อวันนี้เนี่ยผมจะได้รู้ความจริงแล้วผมจะอยู่รอไม่ว่าจะนานขนาดไหนก็ตามผมจะได้เจอเขาแน่นอนด้วยตาของผมเอง ผมจะรู้สักทีว่าเขาเนี่ยเอาขวัญมาให้ผมหรือเปล่า คืนนี้ผมจะได้เจอซานต้า เวิร์ด เพื่อนมึงมึงอายุกี่ขวบเนี่ยอุ้ย นั่งรอเลยเป็นไงล่ะมึงเฮ้ย มาจริงโอ้ What the เมื่อกี้มันเอลไม่ใช่เหรอ โอ้ ว้าวว้าวเออ แกเป็นใครวะเนี่ยซานต้าอยู่ไหนอะ รอเดี๋ยวก่อนทิมมี่ ฉันชื่อว่าเป๊ป เป๊ปเหรอ เดี๋ยวนะ แกรู้จักชื่อฉันได้ไงวะเนี่ย ฉันรู้จักชื่อของเด็กทุกคนแหละฮิฮิ และก็สำหรับลุงซานต้านะเขาติดธุระอยู่เข้ามาไม่ได้นะคืนนี้ เอ๊ะ แต่ว่าผมรอเพื่อจะเจอเขานะเว้ยเออฮะนี่มันเป็นการรอตลอดทั้งปีเลยนะไม่ไม่แฟร์เลยอะ อืม นายนี่มัน แปลกจริงๆเลยแฮะ นี่นายดีกว่าเด็กหลายคนที่ฉันเคยเจอที่ฉันเคยรู้อีกนะเนี่ย นายรู้อะไรไหม บางทีแล้วก็ฉันอยากจะช่วยนายได้สักอย่างหนึ่งนะ จริงเหรอ ให้ผมได้เจอซานต้าใช่ไหม เออและนายก็ยังสามารถที่จะได้เก็บของขวัญที่ซานต้าเนี่ยเอาไว้ให้นายได้ด้วยไงเล่า หรือว่านายจะเอาของขวัญนั่นมาแลกเพื่อที่จะได้เจอเขา แต่มันจะไม่ง่ายหรอกนะเว้ย นายน่าจะต้องชนะในการเล่นเกมของฉัน เอ๊ะ เกมงั้นเหรอ ก็ดีเลยนี่ คุณจะไม่อยากไปหรอกใช่ไหมล่ะ ผมจะทำเอง ผมไม่สนด้วยซ้ำว่าของขวัญมันจะคืออะไรอ่ะ เอามาเถอะ มันคงจะเป็นของโง่ๆเหมือนกับทุกปีนั่นแหละมั้ง เออ เอาละฮะ ที่ผมไปเห็นมาเกมเนี้ยคือมันน่าเล่นมากเลยเว้ย มันเป็นเกมแนวคล้ายๆบอร์ดเกมอ่ะ โอเค ถ้างั้นล่ะก็ฉันจะเริ่มเกมแล้วนะ โอ้ขอให้โชคดีแล้วกัน เพราะว่านายต้องการมันนะ ว้าว โอ้โอ้โอ้ย มันลงไปใต้โต๊ะทำไมอ่ะเพื่อน Press E to open the process เปิดกล่องของขวัญ นี่ไง มันเป็นได้คล้ายแบบเกมงูอ่ะ เกมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ Press Q to roll ห้าว้าวอ้าวมันเลือกเป็นโรยง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าผมโลโลสองอ่ะ สาม อืม ได้อะไรวะ โอ้ สองเต๋า โอเคฮะ เชี่ยเอ้ยก็อ่ะเดี๋ยวอ๋อกด E กด E พี่ฝั่งหนึ่งเอ้ย กด โอ้โห ไอ้จุดสีดำคืออะไรวะ โอ้ Sir Crack Walk is ready to face you now. Beware, he not just game please. ฮะ What the heck? ว้าวเฮ้ย ลูกพี่กูมีสองเต๋าเหมือนกันนี่นะเว้ย ชิบหายแล้วมันจะได้ผมไปเรื่อยใช่ไหม ต้องรีบรีบทิ้งห่างแล้ว ถ้าผมลงจุดสีดำจะเป็นยังไงวะ ผมไม่ดีแน่นอนอ่ะ โอ้ ได้สองเต๋าเว้ย สองสาม มันก็มีสองเต๋าเหมือนกัน โคตรเร็ว โอเค เออ เปาะ เปาะ แปะ เปาะ แปะ เปาะ ก้าจอก แล้วก็จะไปเริ่มจุดใหม่ ไอ้เชี่ยไอ้จุดที่มันสีแดงๆนี่คืออะไรวะ โอเคฮะ ถ้าผมทอยได้หกเนี่ยโดนต้องต้องต้องทอยได้ห้าต้องทอยได้ห้าขอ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 ห้าโอเค ถ้าหกมันจะลงสีแดงอะอ่า แล้วคราวนี้ผมต้องทอยได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดฮะแปดเอาไงก็ได้ให้ได้แปดสี่ แต่จี้ที่ดีสุดฮะปึ๊บปึ๊บปบปิบปั๊บปุบปั๊บแปะอ่าคราวนี้เราก็ใส่สุดเลย กูไม่รู้แล้วว่าเป็นตรงที่ไหนแต่ว่าใส่สุดเลยด้วยกันฮะเออ สิบสอง โปะแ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 ปะลงสีดำไม่แน่เลยอะ ไม่วะ ฮ่าฮ่าก็มึงจะตามกูทันกูคงหนีไปถึงบ้านนอนได้สิบตื่นแล้วไอ้โง่ เออ ตริง โอเคฮะคราวนี้น่าจะหนักแล้ว เดี๋ยวนะ Disco Dog Hat Gathering some mushroom for you เอ๊ะ ชิด คราวนี้คือผมทอยได้ต้องต้องทอยได้สี่ไม่ก็ก็ห้า เพราะว่าหนึ่งสองสามกับหกนี่มันเป็นสีแดงน่าจะโดนปะ เอาก็ห้าแล้วกันฮะไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ โอ้ What the hell อุ้ย กูตายแล้วปะเนี่ย โอ้โห แทงไส้โอเคผมขอสาม โอ้ยกดผิดเอากดถูกก็ถูกกันนี่หว่า ได้เห็นมากินฮะอืมเดี๋ยวกูให้มันกินหรือเออเออเออ ชิบหายแล้ว เฮ้ย what the heck <laughs> ไอหมา ขอสามขอสาม โอ้โหแล้วมันสุ่มไงกูกินเห็ดเมา เอออีกแล้วกู กี่ครั้งกี่ครั้งผมจะตายวะเนี่ยสิบ เดี๋ยวนะมันถึงกูเลยปะเนี่ย อ๋อ โอ้โหเมื่อกี้คือตายแล้วใช่ไหม อ่ะถ้าผมลองลงหกเป็นยังไงวะ ไม่ได้น่าจะโดนถอยกลับปะ What อ้าวก็ได้ดิ อ๋อแต่ว่าได้ได้หนึ่งเอ้าก็ดีนี่กูกูทำไมวะเออกูนึกว่ามันจะไม่ดีเอามา สุ่มเลขผมขอผมขอสามขอสาม โอ๊ย อีกแล้วอ่ะมันมันมัน โอ้ที่เดิมเลยซิเคที่เดิม โอเคฮะห้ามกินเห็ดผมจะรู้ไว้กันว่าห้ามกินเห็ด สามสามหกเฮ้ยไม่ถึง เฮ้ยเดี๋ยวนะมาได้ไฟเพิ่มนี่หว่า ชิบหายแล้วสาม เฮ้ย รอบหน้ามาได้สองเต๋าเฮ้ยเพื่อนพอแล้วเองมึงเตอร์โอ้โห สามสามดูสามไม่ดีสาม เออ ทันกูแน่เลยวะ ตายแล้วกู เอ่อผมว่าผมไปใส่สุดเลยดีกว่าวะ โอเค ผมต้องรีบหนีทิ้งห่างแล้วฮะโอเค โอ้ยอ๋อมันไม่ต้องโดนก็ดีกว่าไม่โอเคกูผ่านแล้ว ไอ้กราก ไปดีกว่า อุ้ย อ้อ ว้าว โอ้โอ โอ้โอ้เอ้ยไอหมาไม่หรอ กูอยู่ไหนเนี่ยเลือดอยู่ไหนโอเคฮะดูไม่ออกเลยว่ามันคืออะไรอ่ะ ผมต้องได้ต้องต้องได้สี่ใช่ไหมสี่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  โอเค ไอ้สีดำคือโดนแทงฮะไม่ควรจะไปโดนแทงเนาะ ต้องได้หนึ่งโอเคโอเคขอสามขอสามพอ สาม ไปปะ โอเคหนึ่งสองสามสี่สี่ โอเค จบเลยป่ะเราเดี๋ยวจบเลยป่ะเฮ้ย อ่าได้สองไอ้โง่ โอ้มึงโดนมึงโคตรกระจอกเลยโดนแทงดิอ๋อไม่โดนแทงว่ะ สองสามสี่โอเคสี่ ไอ้ใครอยู่กูใส่สุดเลย เฮ้ย อะไรอะโอ้ <laughs> โอ้โหภาพการทอยเต่าของมึงนี่แฟนตาซีมาก ไม่สุดเลยปะสุดเลยสุดเลยใส่สุดเลยโอ้กระจอกโอ้โหโคตรกากเลย ฆ่ามันอีกรอบดิ อ่ะยังมีงานต่อเหรอวะเนี่ย เชี่ยเลยวะเนี่ยศพคนไปหมดเลยมีไอ้เขียดนั่นมาอีกแล้ว ผมจะได้ห้าไม่ก็หกฮะ เอาหกเลยก็ได้ สองสามสี่ห้าหก คราวนี้ผมจะต้องได้ ผมต้องได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้องได้หก หกโอเค โอเคโอเคโอเค เราไปแล้วไป ผมต้องได้สี่ ไม่สามก็สี่ เอาสี่ด้วยกัน สี่ไอ้น้อง เฮ้ย บอนัสเออสี่ว่ะ เห็นนะมันมันโดนตัวไหนไปปะปะวะปะวะ สามสี่อ่ะกระจอกโอ้ ครั้งนี้ผมจะได้ผมต้องได้สาม สามอ่ะก็มีแค่สามด้วยต่ออ๋อมันต่อตรงนี้มัน โดนห้ามเจ็ดเดี๋ยวนะ มันมาอย่างไกลอ่ะ สี่ห้าหกเจ็ดโอเค เฮ้ยโอเคขอบคุณมากเลยฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เมื่อกี้หกมาแล้วแท้ ใจเย็นใจเย็นๆแล้วก็กดไปเลยจังหวะที่โดนหกแปะแปะแปะ อีกแล้วเหรอ วงผู้โชคร้ายแล้วโดนยิงอีกแล้วเนี่ยเออเจ็ด มันมีเต๋าเจ็ดด้วยเหรอ แปลกๆว่ะ งงปะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอแค่ได้เยอะกว่าสองก็ชนะแล้วเนี่ยเห็นไหม ไอหมาเนี่ยมึงจะช่วยกูหรือมึงจะมาทำร้ายกูเนี่ยโอ้วัดเตอะ อะไรอ่ะ ผมจะได้สามไม่ก็ห้าใช่ไหมมันเป็นสีชมพูหรือมันกูต้องขอตัวลงไหนผมลงห้าแล้วกันฮะ สีแดงมันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เลยอ่ะ โอ้ โอเคห้ามลงสีชมพูสินะ หรือเปล่าวะ หนึ่งสองสามสี่หกหกไปแล้วกันฮะ หรือว่าจะหรือว่ายังไงกูกูก็โดนวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันอะ ว้าย เอาตกใจหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกี่ลูกเนี่ย หก มันจะทันกูแล้วไหมล่ะนั่นน่ะหกไปเลยฮะ หกไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้ากูดูโอ้ ดูว่ากูจะเชี่ยไม่รู้เรื่องเลยว่ะตอนนี้เอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรอะ สองกระจอก เดี๋ยวแล้วตอนนี้เต่ากูจะไปลงตรงไหนอะผมใส่สุดเลยแล้วกันฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ชิต กูโดนเสียบได้กี่ครั้งเนี่ยก่อนกูจะตายเนี่ย สี่สามเจ็ด เชี่ยท่าซอยเต่ามึงมึง สุดยอดมากอะ โคตร inspire ผมไม่รู้เลยว่าตอนนี้คือกูจะไปลงที่ไหนอะ อ้าวกวางกูโชคร้ายมาอีกแล้ว เออห้า เฮ้ยมันตามกูทันแล้วปะ สามสี่เฮ้ยโอ้ยอย่าอย่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ๋อถ้าโดนถ้าโดนเสียบก็คือจะจะพลาดจะหมด turn ของเราไปถ้าโดนเสียบ อ่ะอุ้ยแล้วไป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 อย่านะอย่านะ หก ทันกูเลยปะเนี่ยเดี๋ยว สี่ห้าโอ้ยตามตัวกูมาแล้วถ้าเกิดรอบนี้กูลงสีชมพูคือกูแตก แล้วผมไม่รู้ได้ไงว่ามันมันมันจะไปลงตรงไหนไงห้าโอ้ ไอ้เหี้ย ผมต้องจำให้ดีว่าไอ้ไอ้จุดที่มันขึ้นมาคือจุดไหนเว้ยไม่งั้นเราจะไปอ๋อ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า ขอห้าพอ โอเค หนึ่งหนึ่งสองสามสี่เอาหกได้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  หกอ๋อ ไอ้สัส เชี่ยเอ้ย หก เจ็ด สองสามสี่ห้าหกมันทันกูแล้วเนี่ยเฮ้ย ถ้ารอบนี้มันได้ห้ามันก็ทันกูแล้วนะ โอ้โห มึงเอาแค่ลูกเดียวกูก็ทันกูแล้วมึงเอาสิบเอ็ดเลยเหรอ ไม่พลาดอันนี้ไม่พลาดโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ผมเอาแค่สามพอ เราเราเราต้องเอาแค่สามฮะ สาม หนึ่งสองสามโอเคผมต้องเอาแค่สามเอ้ยเดี๋ยวมันสี่ได้ด้วยว่ะ เอาไปแล้วกัน แสดงว่าเรานี้ผมจะต้องเอา หนึ่งสองสามหกได้หกได้ หกได้ฮะ หนึ่งสองสามสี่หกได้ก็เฮียแล้วเอาได้วะเอ้ยงงวะเฮ้ยอะไรวะ ไปแล้วความกูโยกไรทำไมไอ้หนูวิ่งไปวิ่งไป สิบเอ็ด เต่าบ้านไหนเนี่ยมึงเล่น Dungeons Dragons อยู่ปะ เต่าเมื่อกี่หน้าเนี่ย ทำไมกูมีแค่หกหน้าเองวะ ที่ผ่านแล้วผมลืมดูแล้ว ผมเอาสองก่อนแล้วกันนะเพื่อความปลอดภัย โอเคผมควรจะเอาห้าเนาะเพราะว่าเพราะว่าขึ้น อันสุดท้ายมันมันเป็นอันที่หกมันคือชมพูฮะเพราะงั้นผมเอาห้าได้เพื่อความปลอดภัย ผมก็ต้องห้าที่ซ้ำแหละ สองสามสี่ห้า เต่าเบิ้ลบ่อยมากเลยหนึ่งสองโอเค อันนี้ผมได้หกได้ หกได้หกได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้ผมก็ต้องสี่ก็พอ เพราะว่าสองอันล่าสุดมันเป็นชมพูสองอันเลย แปด เนี่ยกูในขณะที่กูกำลังเล่นแบบ เต๋าธรรมดาอยู่ไอ้นี่มันเล่นเต๋าดีเอ็นดีอ่ะเกินไปแล้ว สี่ฮะ หนึ่งสองสามสี่ นี่ผมต้องเอาห้า เพราะว่าอันล่าสุดก็คือมันคือชมพูฮะ โอ้ย สี่ก็ได้แหละมั้ง โอเคสี่ก็ได้ แต่ถ้ามันเบิ้ลมาสองรอบแล้วผมผมมันตามผมทันนี่ก็เกมไปนะ โอ้ยเชี่ยอย่าอย่าอย่าโอเคฮะ หกเลยแล้วกัน หกเลยเพื่อความปลอดภัย เย้ finally ยิงหัวมันตูม เฮ้ยลุงซานต้า โอ้นั่นคุณจริงเหรอ เออทำไม ช่องคำพูดมันแปลกๆวะ จริงสิทิมมี่หนึ่งเดียวคนละคนเดียวพูดดีซันต้ายังไงล่ะโฮโฮโฮ ฉันรู้นะว่าฉันมาสายนิดหน่อยแต่ว่าทำไมเธอถึงยังตื่นอยู่เหรอฮะ เออเดี๋ยวก่อนนะ ผมคิดว่าเพื่อนเอลของคุณปิ๊บเนี่ยเป็นคนเอาของขวัญมาให้ผมวันนี้นะ เอ๊ะฉันไม่รู้จักเอลที่มีชื่อว่าปิ๊บนะ วิ่งเลยมา <laughs> เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย อือห หกอ้ายหนึ่ง ห้า เห็นจะมีใครตามมาเลยวะมึงมึงกลัวอะไรเนี่ยเพื่อน เอ้ามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โว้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 มันมันมาเร็วมากมันมาเร็วมาก กูทอยทอยเต่าไม่ทันหก ต่อแล้วปะต่อแล้วปะต่อแล้วปะ โอ้ยไม่ไม่ หกโอเคฮะผมพลาดรอบแรกที่มันได้หนึ่งเฉยๆหรอกไม่งั้นกูผ่านไปแล้วป่านเนี้ย หก ซี จี จี มาแล้ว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 หก People หก หก easy คราวนี้ไม่เห็นฝุ่นเลยฮะจริงไม่เห็นฝุ่นเลย ตามไม่ทันแล้วกันในกราก ห้า หก เว้ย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 อะไรวะ อุ้ยหนึ่งเว้ยเว้ย โอ้โหกู panic แล้วกู panic แล้ว ชิบหายแล้ว มาตายตอนท้ายวะ อ้าวรอดอยู่เว้ย เชี่ยเลยเกือบไปแล้วกู เอาฝันโอ้ it's just a dream โอ้ไม่แล้วดินะฉันฉันหลับเกินโอ้พระเจ้าช่วยฉันเผลอหลับเหรอเนี่ย แสดงว่าฉันพลาดที่จะเจอซานต้าแล้วเหรอ เฮ้ยอย่างน้อยเขาก็ออกของขวัญมาให้ฉันนะนะ ได้โปรดได้โปรดอย่าเป็นอย่าเป็นเสื้อเลยนะได้โปรด นี่คือเปิด โอ้ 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 กูขอเป็นเสื้อได้ไหม <laughs> กูขอเป็นเสื้อได้ไหม Merry Christmas ตอนนี้กูสงสัยอยู่เลยว่าไอ้หมาที่มันเอาเห็ดมาป้อนให้กูนั่นมันคืออะไรมันคือหมากูที่กลายพันธุ์หรือว่าอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ จบไปแล้วของสำหรับเกมของ Meet Santa ซานต้ามึงมาให้กูเจอแป๊บเดียวกับที่เหลือมันอะไรก็ไม่รู้อะก็เป็นอีกหนึ่งเกมแนวบอร์ดเกมที่สนุกฮะเป็นเกมคอยเสาร์ที่เออ ต้องใช้ความจำแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่ roguelite นะคือเล่นครั้งแรกเลยเป็นยังไงครั้งต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะ replay value ก็จะน้อยนิดนึงแต่ว่าก็สนุกดีเนาะตอนแรกคุณนึกว่ามันจะคล้ายพวกกับ Buckshot Roulette หรือว่าพวกกับ It's My Neighborhood อะไรประมาณนี้ที่มันจะแบบที่มันมี replay value เยอะหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ก็อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคเลยฮะสำหรับคนที่อยากลองก็ดูกันเลยใต้คลิปเลยเป็นอีกหนึ่งเกมที่มันเพลินข้ามเวลาได้สำหรับในช่วงคริสต์มาสอย่างนี้ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Merry Christmas ครับผม กูนึกว่าซานต้าจะเข้ามาแล้วแบบ โฮโฮ Merry Christmas
Merry Christmas.
แล้วก็เปิดเสื้อออก
You've been a good boy. I know you have.
กูไปติดตามมาจากไหนไม่รู้จำไม่ได้
<laughs> Come on. Santa's got a surprise.
เชี่ยเอ้ย